กิจกรรมความเพียรห้า ครั้งที่แปด รหัส สามแปดหนึ่ง บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิระวัตถุสมิง มหาวเนมหา ตาภิกขุสังเค สัทธังปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทะสหิจะโลกธาตุเทวตา เยภุยเยนะสันติ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายังภิกขุสังฆัจจะ อะถะโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอยังโขภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาภิกขุสัง เคนะสัตถิงปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาภุยะภุเยสันนิปติ ตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะยันนูนะ นะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกาเมยยามะอุปสะ อุปสังกมิสวาภควันโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภละวาปุริโสสัต มันชิตังวาพาหังสัป ปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัม มิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภควันโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทโขเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอวาเอกาเทวตาภควันโตสันติเก อิมังคถัง อาภาสิมหาสมโยวนะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอะคะตัมมะหัง หะอิมังธัมมะสมะ ยังขิตตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัทโนอุชุกะมะกังสุสาร ถีวะเนตานิคะ เหตวาอิทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิทังคาถัง อภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปริสัง อินทขีลังโหจะจะมะเชตาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสูโสนาคาติอัทโขปะอปราเทวตาภควันโตภควโตสันติเกอิทังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคะคตาเสนะเตคมิสันติอปายะโพสมิง ปาหายะมานุสัง เทหังเทวกาอ ปริปูเรสันติเตสันติติอัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติภ ตถาคตังทัส นายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมันทัง อตีตมัทธานังอรหังสัมมาสัมพุทธาสัต เตสัมปิภค วันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิ ไมหังเอต ระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทโธเตสัมปิภควันตานังอ ตะปรมะมาเยวะเทวตาสันนิป ติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอ จิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังนะนะสิกะโรทะ ภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโข เตภิกขุภควันโตปัจจัตโสสุงภควาเอ ตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสมามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปะหิตัตตาสมาติหิตาปุถุสีหวะสีลีนะโส โลมหังสาภิสัมพุทโน โอทาตะมนะสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัจจสเต ยัตวาวเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิสถา สาวเกสาสเนรเตเทวกายาอ ภิกกันตาเตวิชานาถภิกขเวเตจะอาตัปปะมะกะรึง กะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอะมะนุสานะทัสสนังอปะอเปเกสตะมัทธังขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอะมะนุสานะมัทธสุงอเปเกนัตถ มัทธขุงทิสาสัพพา ภุตาอหังตัจจะสัพพังอภิญญายะวะ วัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสมามิคิราหิอนุปุพพโสตัตตะ สหัสสาวะยขาภุมมากาปิละวัฏ ทวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสีติโมทมานาอภิกามุงภิกขุ นังสมิติงวรัง ชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิติยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงอภิ ขุนังสมิติงวรัง สาสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง อิเจโตโสละสะสหัสสายขานานัตตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรังเวสสามิตาปัจจสตายขานะนันตะวันนิโยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรังภุมพิโรราชาคหิตโกเวท ปุลสะนิเวสนังพินโยนังสตะ สหัสสังยขาขา นังปยิ รุปาสติภุมมิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวรังปุริมันจะทิสังราชา ตติรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสันสิโสสิโส ปุตตาปิตสะพหะโว อิทธมานาพหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง ทักขินันจะทิสังราชาวิ รุโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสันสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโว อิทธนามามหัพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวะนันวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิปาจิ ภิกขุนังสมิติงวรัง ปัจฉิมา จะทิสังราชาวิปูปโขปสาเสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโตสิโส ปุตตาปิตัสสะพหะโว อิทธนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง ปุริมัตถิสัง ทตรัตโถทิ ขิเนนะวิ รุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโร อตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัลลัลละมานาอัฏฐังสุ วะเนกาปิละวัฏฐเว เตสังมายาวิโนเท ทาสาอาโค วินจนิกาสถา มายา กุนเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโน กามเสโถจะกินนุ มันทุนิมันทุจะปา นาโทโอปมัจจะ โอปมัญโยจะ เทวสุโตจะ มะตะลี จินตะเสโสจะ คันทัพโพ นโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโข เจวะติ ติ ภรูสิริยวัชสาเอเต จันเยจะราชาโน คันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง อาถาคูนา ภาสานาคาเวส สาลาสหตัญชกา กัมพลัสสตาระหะอาคูปายาคะสหยาติพิษยานุมา ทะตรัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะ สมิติงวนัง เยนะ ขราเชสหสาสรัน ติ ทิพพาทิชาปคิวิสุทธจักขู วิหายสาเต วนะมัชฌปตา จิตวาปุ สุปันนาอิติเตส นามัง อภยันตาทินาคาราชานามาสิสุปันตโนเขมะมะกาสิพุทโธสันห สัณหาวิสัณหาหิวาจาหิ อุปหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชินตวชิระหัตเถนะ สุมุตังอสุราสิตาภะ ภารโตวาส วัสเสเสเต อิทธิมันโตยสันสิโน กาลกัญชามหาพิส มาอสุราธานเวขสา เวปจิตติสุจิติจะ ปหาราโท นมุจีสห สุตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะ มานกา สันไนหิตวาภลิงเสสะเสนังราหุพัทธ มุปาคมุง สมะโยธามิพันทันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยต ทาคมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาเสสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสันสิโน สเท เตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโย อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวัน โตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง เวทูจะเทวาสหสีจะอสมาจะเท เวยมาจัต ทันสูปนิสาเทวาจะทามาคูปุรักขิตา สุ ริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปรักขิตา นขันตาปิปุรักขิตวาอาคู มันทวลาหกา วสุนังวส โวเศโถสโกปาคะปุริ ทัตโท ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง อาถาคูสหภูเทวา ขะละมะมัคคิสิคาริวา อาริธกาจะโรจะ โรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอะเชชกา สุเลยยรุจิราอาคูอาคูวานะสเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง สมามหาสมา มานุสามานุสุตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูนะโมปทูสิกา อาถาคูหะระโยเทวาเยจะโลตะวาสิโน ปาปรคามหาปะปารคาอาคูเทวายสันสิโน ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโย อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโน โมทมานายะ อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมาอรุณา อาคูเวคะนะสาสหะ โอทะ ไคหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหาระคชามิสกายะ ยะสันสิโน ธนะยังอาคาปทุ ปชุนโน โยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนาตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง เขมิยาดุสิตายามากัตถตาจะยสันสิโน สัมพิตากาลามะเศรษฐาโชตินามาจะ อาสวา นิมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตา ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโน โมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเต เทวนิกาสัพเพนานัตตวันนิโน นานัตวะเยนะอา คันฉุง เย จันเยทะ สะทิสาสหะ ปวุฒชาติมัคคิลัง โอคะติเน โอคะตินนะมะ นาสวัง ทักเข โมคะตรังนาคัง จันทังวะอาสิตาติตัง สพัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมัต โตสหะ สันนังกุมารโรติสะจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมะโลกานัง มหาพรัมมะ พิติทติ อุปปานะมันโตชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิโส ทะเส ทะอิสราอาคูปเจกะวะสวันติโน เส สัญจะมัชชะโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิ กันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนะอภิกายาปัสสะกันทิสะมันทิทัง เอถังคันหทะพันธถาราคะพันธมัตถุโว สมันตาปริวะเรนะมาโวมุนจิทะโกจินัง อิทธิตัสสะ มหาเสโนกันหเสนังอเปสติ ปานินาตะละมาหาจะสรังกันตวาภเรวัง ยะถา ปวุสสโก เมโฆ ทะทะยันโต สวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุฏโธ สะสะยังเส วะเส ตัญจะสัพพังอภิญายะ วะวักขิตวาจักขุนา ตโสอามันตยิสัตวา อวเกสาวเนระเต มาระเสนะอภิงกันตา เตวิชานัทภิกขโว เตจะอาปะ เตจะอาตัป มะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตามัง คลาพยาตีตายะสันสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวเกเตชะเนสุตาติ